สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับ Edge Computer และ Cloud ประมวลผลไร้ฮาร์ดแวร์ Edge และ Cloud คือระบบประมวลผลที่จัดเก็บข้อมูลบนเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์โดยไม่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์ของเครื่องเพื่อประมวลผล ทำให้เราสามารถใช้งานโปรแกรมระบบหรือเก็บข้อมูลเหล่านี้ได้ทันทีจากอุปกรณ์ใดก็ได้ ความแตกต่างของสิ่งนี้คือ Cloud จะต้องส่งข้อมูลไปยังเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อประมวลผลส่งข้อมูลกลับมาเพื่อทำทำให้ใช้เวลามาก ส่วน Edge จะส่งข้อมูลไปยังอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อประมวลผลและข้อเพื่อประมวลผลและข้อมูล และสามารถส่งกลับได้เลย ทำให้ใช้เวลาน้อยลง นอกจากนี้การส่งข้อมูลไปมาระหว่างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นจะยิ่งสอดคล้องเกี่ยวกับกับเทคโนโลยี Internet of Things ลักษณะลักษณะการส่งข้อมูลที่แตกต่างกันมีผลต่อทุนการทุนค่าใช้จ่ายประกอบการใช้พลังงานส่งสัญญาณด้วย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องประเมินวัตถุและลักษณะการใช้งานอย่างเหมาะสม ขอบคุณครับ